ขณะที่อีกคนต้องประหลาดใจกับอาหารมื้อเที่ยงที่เปลี่ยนไป
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม 50% สูงสุด 150 แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ @789step มี S ลงท้าย
สำหรับคนหนุ่มสาว อาหารมื้อเที่ยงบางครั้งก็เป็นเพียงการประทังชีวิตไปอีกมื้อ แตกต่างจากอาหารที่บ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยความรักและความใส่ใจ ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ได้แต่มองและจินตนาการถึงรสชาติ แต่ความผิดพลาดเล็กๆ ในความชุลมุนกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ความรู้สึกผิดปนเปไปกับรสชาติของความสุขที่ไม่คาดฝัน ขณะที่อีกคนต้องประหลาดใจกับอาหารมื้อเที่ยงที่เปลี่ยนไป ทว่าภาพที่เห็นกลับพาเธอย้อนนึกถึงวันวานของตัวเอง ความโกรธไม่เคยเกิดขึ้น มีเพียงรอยยิ้มแห่งความเข้าอกเข้าใจ เมื่อทั้งสองต้องเผชิญหน้ากัน ความกังวลใจก็เกิดขึ้น แต่ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น เพราะความเข้าใจคือเครื่องปรุงที่ดีที่สุด